สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้พบเจอกันอีกแล้วนะคะ อากาศเย็น เย็นคืออยู่ในตู้เย็นนี่แหละ แต่หากบ่มีหมอกมื้อนี้ ประมาณอากาศบรรยากาศก็ส่ำตู้เย็น ส่ำอยู่ในตู้เย็น ตู้เย็น 20 ห้องแอร์ 25 ประมาณนี้ แต่ถ้าลมก็จะเย็นลงไปอีก อันนี้เราลมเงียบ กินลมแล้วก็ชมวิว กินลม กินลมส่งบ่อิ่มดอก กินลม บ่คือกินข้าวเด้อล่ะ กินลม กินข้าวสิอิ่ม กินลมบ่ แล้วก็ชมวิว มื้อนี้บ่มีหมอกมื้อนี้ แค่อากาศเย็นๆ อากาศเย็นๆ รอแดดออกมา ผิงแดด กาเว้าวอน เสียงนกกะเว้า แล้วก็เสียงกาเว้าวอน เสียงกาเว้าวอนมาแล้ว ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีเจ้าทุย เจ้าทุยบ่มีเลย มีแต่เสียงนกเสียงกา โอ้ย อากาศเย็น แฮ่งอันย่างเลาะแฮ่งเย็น อากาศเย็น ทางบ้านอัน FC หนาวอยู่บ่เนาะ ทางใดก็ดี สกลนครหนาวแล้วนะคะ ที่ดอนทอยก็หนาวนะคะ หนาวใส่งานธาตุบ่นี่ อีกจักหน่อยก็งานธาตุพนม อากาศจะหนาวหนาวเย็นเย็น ถ้างานธาตุนี่อากาศจะเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบ เย็นจะจ้อยพุ้นละ คนที่เกิดวันอาทิตย์นี่ไปไหว้ธาตุพนม จะได้พรว่าซั่น ได้รับพรตามที่หวัง ทุ่งนาแดนนี้ก็มีแต่ มีแต่เฟือง แต่ฟาง เพราะว่า โอ้ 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 ตกคะน้าแล้วนี่ อันนี้มาเลาะอันตีนบ้าน เพิ่นว่า อันนี้คู่มื้อให้เห็นควายเพิ่นลงมานี่ มื้อนี้ก็ยังบ่เห็น หรือเพิ่นขายบ่ละบ่ควาย คือบ่เห็นควาย เพิ่นน่ะเสียงอัน เสียงนกหรือเสียงกา เสียงกาเว้าโหย เสียงนกนะ เสียงนก อันใดคะ เฟือง อบไก่บ่ <laughs> เอาไปอบไก่บ่ อบปิดบ่ เอาไปอบไก่ โอ้ อันนี้ยูคาลิปตัส มีประโยชน์ละ เผาถ่านก็ได้ ไปทำซุ้ม ซุ้มนอนเย็นก็ได้ ซุ้มนอนเย็นละแขวนเปลในการ โอ้ย เย็นอันนี้ แห้งเลาะแห้งเย็น แห้งเลาะแห้งหนาว โอ้ย ลงมาท่งให้มันเย็น เย็นจะจ่อย โอ้ นกกำลังไหลบินออกมา จืดๆ บินออกมาจืดๆ โอ้ เพิ่นเอาไปทางไหนเนาะมื้อนี้ คู่มื้อลงมาแล้วซ้ำนี่
เบาบ่
ฮะ ตะเวนมาแล้วบัดนี้ ทีนี้ก็ตะเวนขึ้นตะเวนลงก็อย่าตกใจ มีขึ้นมีลง ชีวิตของเรามีขึ้นมีลงก็อย่าตื่นเต้นให้มาก เพราะว่ามันเป็นสัจธรรมอยู่แล้ว มีขึ้นก็อย่าเหลิง ลงก็อย่าท้อใจ ชีวิตก็เหมือนตะวันนี่แหละ มีขึ้นแล้วก็มีลง ถึงเวลามันก็ไป ฉะนั้นให้เราทำความดีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็ดูแลสุขภาพของครอบครัวตัวเองด้วย เพราะว่าเพิ่นว่าดูแลตัวเองนี่ก็ต้องบ่กินเหล้า บ่สูบยา อันนี้คือ แต่หากเป็นบางคนได้ล่ะ บางคนกินเหล้าก็บ่เป็นหยัง แต่บางคนบ่กินเหล้าบ่สูบยาพัดเป็นมะเร็ง หรือว่าได้อายควันจากคนสูบบ่ มันปลิวมาหา เพิ่นว่าระยะห่างนี่นะ ระยะห่างมันไปนี่ 5 เมตรพู้นใด๋ ผู้หนึ่งสูบแล้วก็พ่นออกไปนะ บัดนี้ผู้นั่งไกลบัดนี้ สูดดมเข้าไปบัดนี้ ทีนี้ระยะห่าง อันผู้สูบแล้วพ่นบัดนี้ ผู้นั่งไกลแล้วรับเอาเต็มๆ เลยบัดนี้ ถ้าลมพัดมาติ๊ก ผู้แพ้เนี่ยอีก มันสมัครฮักแฮนไอกระจายไปได้บัดนี้ ถ้าแม่นเป็นโควิดอีกเข้าไปก็ โอ้ย ติดทั่วทีปทั่วแดนแล้วบัดนี้ ผู้ใดเป็นโควิดสูบยาพ่นออกมานี่ โอ้ย มันติดเป็นร้อยอยู่ อันนั้นก็ดูแลสุขภาพให้ดีเลยค่ะ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ เอา อันนี้จะเอาไปใส่บัดนี้ เอาได้ไม้มาตินะ ว่าอันงามๆ บัดนี้ พุ้น อีนางนั่นคือบ่มา อีนางน้อยนะ ขี้ดื้อบ่ตัวน้อยนี่ ฮะ โห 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 อีนางน้อยน่ะ พุ้นน่ะ มาหาเฮาพี้นะ ไป ไปพุ้น ไปหาหมู่พุ้น ไป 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 อย่าตกใจ อย่าตกใจ อย่าตื่น <laughs> อย่าตื่นตกใจเด้อ ไปหาหมู่ไป ไป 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 ไปตามหมู่โลด อย่ามาหาเฮา โอ้ย อย่ามา <laughs> ไป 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 นางน้อย ไป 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 นางน้อย ป้าย่างคือคุณนายขนาด ลงค่อยๆ ขนาดลง ป้าคุณนายย่างหั่น พอดีมาชมวิวอันตะเว็นขึ้นเห็นควายพอดี <laughs> ไป ไปนาง เดิน ย่างปานคุณนายได้นี่หั่น ปานคุณนายเพิ่นย่างหั่น เอ้ย โอเดตะเว็นขึ้นแล้ว โอ้ย พระราชก้อนหิน โอ้โห โธ่ โอเด พระราชก้อนหินเนี่ย ปังหัวปักกระเทียมด้วยเนี่ย เว้านำกะอันนั้นเนาะ เว้านำกะฮู้เนาะ ผู้ดีไปแล้วพุ้น เจ้าของเอิ้นเอา เดี๋ยวตะเว็นกำลังขึ้น โอ้ มืด หมอกลง อ้าว บ่มีหมอกคือมืดนะ โอ้ มีจางๆ อยู่ไกลๆ หมอกจางๆ หมอกจางๆ เดี๋ยวชมวิวไปนำ ชมอันควายน้อยไปนำพุ้นเด้ หมู่หนึ่งหั้นที่เคยถ่ายหั้น เพิ่นเอาไปลงท่ง บัดนี้มันไกล ทั้งไกล ทั้งหนาว ทั้งเย็น แล้วก็อัน ถ้ามีที่ชุมนุม ชุมชนก็บ่ได้ไป บ่ได้ไปในที่ชุมนุมชนนะคะ FC บ่ได้ไปถ่ายนะคะ เข้าป่าเข้าดงลงท่งหมดแล้วค่ะนี่ บ่ได้ไปในที่ชุมนุมชนเลย เข้าป่าเข้าดง ชมหมอกชมวิวไปนี่แหละ อันหมอกจางๆ ไกลๆ โอ้ เพราะมันจั่งเย็น อากาศเย็นๆ มื้อนี้ หนาว เดี๋ยวตะเว็นขึ้นละ อรุณสวัสดิ์นะคะทุกคน โชคดีนะคะทุกคน โชคดีตลอดปี 65 เด้อจ้ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะทุกคน อยู่ดีสบาย อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว โชคดีค่ะ ปลอดภัยเด้อ จากโควิด เป็นห่วงนะคะทุกคน สุขสดชื่นสมหวังจงเป็นของทุกคนเด้อจ้ะ โชคดีจ้า สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า